สวัสดีครับผมก็แอดมินไทยนะครับผมกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยนะครับผมกับข้อมูลดีๆของหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 หวยออกวันอาทิตย์นะครับผมนะ วันอาทิตย์เนาะ14 วันขอโทษ14 วันเสาร์ครับ15วัน10หวยออกวันจันทร์นะหวยออกวันจันทร์นะครับผมจันทร์ที่ 16 พฤษภาคมไม่ได้เลื่อนการออกนะ ดับร้อยนะครับอันนี้คือสูตรที่ใช้อยู่นะใช้อยู่ นานแล้วแต่กลับมาดูข้อมูลนะครับดับนะครับผมดับหลักร้อยนะครับ41 45 37คือดับหลักร้อยนี่5ตัวนะครับผมก็คือ4 1 1 3 4 5 7เพราะฉะนั้นจะเหลือหลักร้อยจากชุดข้อมูลชุดดับนี้นะครับ0 2 6 8 9อันนี้ก็คือหลักร้อย5ตัวนะคิดว่าน่าจะดับเอาอยู่นะครับผม0 2 6 8 9นะครับ มาดูข้อมูลถัดไปนะครับ พอลงตารางนะครับจากข้อมูลชุดเมื่อกี้นี้นะครับลงตารางมานะครับจะเหลือนี่นะครับหลักร้อย ที่ไม่ติดดับนะครับ0 0 2 6 8 9นะครับ นี้เดินดีนะครับ แล้วก็ข้อมูลประกอบนะครับอันนี้คือหลักร้อยคือสูตรชุดเดียวกันแต่ว่าไม่ได้ คัดสูตรออกนะครับอันนี้ก็คือปล่อยให้มันเดินนะปล่อยให้มันเดินมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 งวดนะครับหลักร้อยนะครับตัวดับนะครับ3ตัวแรกทางด้านซ้ายมือถือว่า นะเดินดีอยู่เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อกี้นี้เหลือหลักร้อย5ตัวคือ0 2 6 8 9 2นี่มันติดดับมากที่สุด ในสูตรดั้งเดิมนะเพราะฉะนั้นสูตรต้นฉบับเนี่ย2ติดดับไปอีกตัวมันจะเหลือ104ตัวคือ0 6 8 9นะครับ เด่นสุดต่อ ส่วนข้อมูลชุดนี้นะครับคือการ ปรับสูตรออกมาเนาะเลือกคัดสูตรที่ผิดออกไปบางส่วนนะครับ6เนี่ยก็ยังดูติดดับอยู่ไม่เด่นนะครับเนี่ยถ้าเด่น จากที่แอดดึงมานะครับผม0 4 1 7 2 9 8 2ติดดับไปแล้ว1กับ4ติดดับ เพราะฉะนั้นจะเหลือเนี่ย0 9 8จากสูตรตัวนี้8ไม่ติดดับเลยนะครับผม8ไม่ติดดับเลย เหลืออยู่3ตัวครับหลักร้อย0 9 8นะครับหลักร้อยเหลืออยู่0 9 8 8ไม่ติดดับเลยนะครับ มีสิทธิ์จะมาไหมนะครับผมมีสิทธิ์จะมาไหมอ่ะ ก็สรุปออกมานะครับหลักร้อยหวยรัฐบาลเอาไปก่อนเลยนะครับ3ตัวมี0 9 8นะครับส่วนตัวแอดฟันหรอ8นี่ไม่ติดดับเลย8สวยแล้วดูลักษณะการออกของเลขนะครับตั้งแต่งวดที่21มาเห็นไหม986แล้วก็มา96ถ้าเลข3ตัวนี้มันวน986นะครับงวดนี้มันจะ ล็อก8 นะ หลักร้อย3ตัวเอาไปก่อนครับ0 8 9เด่นสุด8ครับที่หลักร้อยหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่16พฤษภาคม2565นะครับ